ก้าวไปข้างหน้า เตรียมตัวพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆบนโลกใบนี้ซึ่งแต่ทีเนี้ยเวลาส่งคลิปสอบมันเหมือนแบบเขาต้อง ทั้งหมดอะมันมาจากความจำของเขาเลย คือเวลาส่งคลิปสอบอะค่ะเขาอะจะรำอยู่ที่บ้านคนเดียวไม่มีเพื่อน
ซ้ายกระโดดขวาอ่าถูกต้อง อยู่ค่ะ
อ๋อกำลังรวบรวมคลิปสอบรำไทยส่งให้ประธานสอบอยู่จ้ะงงงงวันนี้สอบวันแรกคือโรงเรียนเราจะมีการสอบอยู่สองรอบเนาะก็คือสอบช่วงเดือนมิถุนายนกับเดือนพฤศจิกายนแต่ว่า ตอนเนี้ยที่เรากำลังจะสอบวันนี้วันแรกก็คือหกมิถุนาพอดีเราเจอโควิดอะค่ะก็เลยให้ตัดสินใจให้เด็กๆส่งคลิปสอบเพื่อที่จะ ให้นักเรียนอะเรียนไปข้างหน้าไม่ให้ไม่ให้หยุดนิ่งอยู่กับที่อะค่ะพอสอบเสร็จเราก็จะเลื่อนระดับชั้นขึ้นไปเรื่อยๆ
อัดคลิปยังคะ
แม่บอกว่าจะอัดเย็น
เย็นนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคเลย วันนี้ต้องตั้งใจเรียนนะ ตั้งใจซ้อมเยอะๆเลย
ทำมวยสูงใช่ไหมคะครู
เอามวยต่ำก็ได้ค่ะ แต่ขอเป็นผมมวย เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
หรือจะมวยสากลก็ได้ เพราะว่าตอนนี้มันมันมีการเปลี่ยนแปลงอะเนาะเราก็ไม่อยากให้เด็กๆอยู่นิ่งเราอยากให้เด็กๆปรับตัวพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นก็เลยให้เด็กๆส่งคลิปสอบรำไทยจ้ะเพื่อที่จะได้เลื่อนระดับชั้นกันแล้วก็เรียนเพลงใหม่กันต่อไปเนาะตอนนี้กำลังรวบรวม รายชื่อ ส่งให้ประธานสอบ
ซ้อมซ้อม เพราะว่าต้องอัดคลิปแล้ว ส่งวันอาทิตย์นี้นะคะของหนู
ด้วยแล้วก็พี่โอต้องมานั่งเช็คว่าเอ่อใครส่งมาแล้วบ้างใครยังไม่ได้ส่งแล้วก็ถ้าพอใกล้เวลาแล้วใครยังไม่ได้ส่งพี่โอก็จะมีไลน์ตามนิดนึงเนาะไม่อยากให้แบบเกิดการตกหล่น
แล้วพี่โอว่าเด็กๆส่งคลิปสอบโอเคไหมอะ
พี่โอว่าโอเคนะเพราะว่าตอนนี้ค่ะ ค่ะมันจะเป็นช่วงที่มีการใช้ความสามารถพิเศษอะค่ะในการสอบเข้ามหนึ่งมสี่ประมาณนี้แล้วก็แต่ละที่ก็คือเขาให้ส่งคลิปสอบหมดเลย มันก็เหมือนเป็นการฝึกนักเรียนของเราไปในตัวว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอ่ะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในขณะที่เขาจะต้องไปสอบเข้าอะค่ะโดยใช้ความสามารถพิเศษเขาก็จะคุ้นชินกับการทำเพื่อส่งคลิปสอบเหมือนกันเวลาที่ไปสอบในห้องสอบอะค่ะ เขาอาจจะเหมือนแบบเหล่ๆเพื่อนได้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> แอบเหล่แน่นอนพี่โอเชื่อแต่ทีเนี้ยเวลาส่งคลิปสอบมันเหมือนแบบเขาต้อง ทั้งหมดอะมันมาจากความจำของเขาเลย คือเวลาส่งคลิปสอบอะค่ะเขาอะจะรำอยู่ที่บ้านคนเดียวไม่มีเพื่อนมันมันเป็นเรื่องที่ดีนะ
หง ยิน หันข้างกิน นาริน ยืดยุบเรียบข้ามป้องระดับคิ้วนะคะ ยื่นมือไปข้างหน้าลูก แล้วจากที่พี่โอดูมาเด็กๆอ่ะ เรียนออนไลน์อ่ะ เด็กๆเก่งขึ้นไหม
พี่โอว่าเด็กๆอะจำดีขึ้น แต่เรื่องที่ต่างกันระหว่างเรียนออนไลน์กับเรียนในห้องคือ หนึ่งเลยคุณครูไปจับไม่ได้ ท่าเขาอาจจะไม่สวยเหมือนเรียนในห้องอะค่ะ เทคนิคหรือหรือการวิธีการจำของเขาอะแปลกพี่โอรู้สึกว่าเด็กๆอะจำแม่นกว่าเรียนในห้อง อาจจะเป็นเพราะว่า เขาเขาลอกเพื่อนไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเขาลอกเพื่อนเนี่ยเขาจะรำสลับด้านทันที คือครูไผ่เนี่ยจะรำแบบสลับสลับด้านอะรำกลับเป็นกระจกให้เขาเลยอะฉะนั้นสิ่งที่พี่โอเห็นนะ ชัดเจนเลยคือเรื่องความจำเด็กจำแม่นมาก
แม่ คลา ย้อนแก้ว เว วาย มา ยุเล ศ คนใน เอ่ยนภา พร
แต่สิ่งหนึ่งเลยที่พี่โอรู้สึกว่าการเรียนออนไลน์มันดีก็คือ เราไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่อะค่ะ เหมือนเราพยายามที่จะให้เด็กๆอะ ก้าวไปข้างหน้า เตรียมตัวพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆบนโลกใบนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่า หมดจากโรคโควิดไปแล้วเราจะเจออะไรอีก ฉะนั้นตรงนี้มันก็เหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมให้เด็กๆด้วย เขาจะต้องเรียนรู้ว่าเมื่อเมื่อมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นเนี่ย เราต้องพร้อมที่จะปรับตัวเพื่อเปลี่ยนแปลงไปใน ไปในสิ่งที่มันดีขึ้นนะคะ มันอาจจะไม่ดีที่สุดอะแต่มันดีขึ้นแน่นอนอะพอพอพอมันเกิดเหตุตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะครูไผ่เขาก็เหมือนพอเริ่มสอนเขาก็จะเริ่มรู้ว่าเด็กควรจะต้องพัฒนาอะไรตรงไหนยังไงเขาก็เลยแพลนไว้ว่า เวลาสอนออนไลน์วิธีก็คือ ต่อท่าให้เด็กๆจำท่าให้ได้
ถูสะโพก ยืนแล้วท่าไหนต่อ อ่าว่ายท่าไหนต่อลูก ใช่ค่ะสี่ทิศถูกต้องสี่ทิศแล้วก็ ไม่ก่อนท่านั้นก่อนท่านั้นอ่าโอเคโอเคดีข้าวเหนียวก่อนแล้วค่อย
แล้วพอเมื่อไหร่ที่โรงเรียนเปิดอะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในห้องเรียนที่โรงเรียนก็คือครูไผ่ก็จะมาจับท่า จับดัดมือดัดขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มือสวย ขาสวยหลังตรงดูลีลาให้มันแบบดีให้สวยเพื่อให้เด็กแบบไม่ได้ย่ำอยู่กับที่อะค่ะ งานเราก็จะแบ่งหน้าที่กันอะนะคะ ก็คือครูไผ่ก็จะเขาก็จะสอนออนไลน์ แล้วก็พี่โอก็จะดูว่าแบบ เอ้ย ใครเข้าระบบได้ไม่ได้ยังไง มีปัญหาตรงไหน เป็นส่วน เป็นส่วนของการแก้ปัญหา ก็แบ่งหน้าที่กันสองคนประมาณนี้ค่ะ ทำงานอยู่ที่บ้านเนาะ
น้องเข้ามาแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเวลาหันน่ะ มันหันข้างมันเห็นชัดไงว่าหนูส่งเข่าหรือเปล่าอ่ะหนูเท้า ซ้ายกระดกขวาอ่าถูกต้อง ถ้าหันฝั่งนี้ล่ะ อ่ะทางทางนี้ก้าวขวากระดกซ้ายทางนี้ล่ะ ซ้าย กระดกขวา นั่นแหละดีดเท้าดีมากเลยค่ะ ฟ้าใสส่งหลังไกลดีดี้ส่งหลังไกลไม่เกาหน้า ปันปันเราถึงแล้วลูกเราไม่ต้องหมุนใหม่แล้วปันปัน หันกลับมา <laughs> จะจบแล้ว เก้าค่ะ เยงเก้า เก้าค่ะ เยงเก้า นี่น้อยหมดอันนี้นะ อ่าเด็กๆฟังครูนะถอนซ้ายก้าวขวาลงไปก่อนแล้วก้าวซ้ายอีกทีนึง ยืดแล้วคงที่
พี่โอก็จะดูในเรื่องของเทคนิค ก็คือดูเกี่ยวกับพวกระบบ พวกโปรแกรมเนี้ยค่ะว่าเด็กๆเข้าได้ไหม ถ้าเข้าไม่ได้เกิดเกิดจากสาเหตุอะไร ก็จะเหมือนแบบ ตอบไลน์บ้างหรือโทรคุยกันบ้าง ถ้าจริงๆพี่โอจะเน้นโทรคุยมากกว่า ถ้าในถึงเวลาเรียนแล้วเขาเขาไม่สามารถเข้าได้เพื่อให้เด็กๆเข้าเข้าเรียนให้ได้เร็วที่สุดอะค่ะ
ช้าๆลูกช้าๆ
ทำงานอยู่ที่บ้านเนาะ